ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อ๋อมจะมาบอกต่อครีมที่อ๋อมประทับใจมาก คือครีมตัวเนี้ยชื่อว่า Zcret 1N Miracle Mask สารสกัดจากโสมสาหร่ายนะ มีส่วนผสมจากธรรมชาติเป็นพวกมันเทศที่ทำฤทธิ์เหมือนแบบฮอร์โมนเพศหญิงอะไรเงี้ย ช่วยลด สิวอักเสบ แล้วก็ช่วยลดเม็ดเมลานินทำให้หน้าเรากระจ่างใส พวกรอยฝ้า แล้วก็ทำให้หน้าเต่งตึง มันช่วยลดระยะเวลาที่แบบปกติอะอ๋อมเป็นคนที่ผิวบาง ผิวมัน ผิวบางแพ้ง่ายมาก คือถ้าครีมตัวไหนที่แบบไม่ใช่สารสกัดจากธรรมชาติอะไรเงี้ย อ๋อมก็จะแพ้เป็นสิว แล้วก็ถ้าผิวมัน คือถ้าสมมติว่าใช้ครีมที่แบบเนื้อหนักๆอะไรเงี้ย ตื่นเช้ามาหน้าจะมันแล้วเป็นผดเต็มหน้าเลยนะ แต่ว่าครีมตัวเนี้ยคือมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติใช่ปะล่ะ นี่มันมี นี่นะแพ็กเกจมันเป็นอย่างนี้นะ ฝาสีเงิน ตัวอักษรสีม่วง เขียนว่า Zcret 1N Miracle Mask นะคะ เนื้อครีมอ่ะ มันเป็นสีเขียวอ่อน แล้วกลิ่นหอมมันก็แบบหอมแบบธรรมชาติอ่ะ พอใช้แล้ว ก็ปลื้ม เพื่อนบอกต่อมา ว่า ใช้ดีอ๋อมเอามาลองใช้ดู เพราะว่า อ๋อมแพ้ครีมง่ายไง พวกครีมดีๆ ใครว่าดีอะไรเงี้ย บางทีอ๋อมก็ใช้ไม่ได้ แต่เพื่อนมันผิวบางเหมือนกัน อ๋อมก็เลยกล้าใช้ ลงโทนเนอร์เสร็จแล้วใช่ป่ะ อ๋อมก็ลงตัวนี้เลย ลงตัวนี้ เนี่ย ลง แล้วเดี๋ยวสักพักอะ คือปกติอะ ถ้าลงพวกหนักๆอะ ถ้าอ๋อมอยากใช้จริงๆอะ อ๋อมต้องนวดให้มันเข้าหน้า ซึมหน้าไปเลย แต่ตัวเนี้ยคือเนี่ย เดี๋ยวรอสักพักนะ มันก็เย็นๆใช่ป่ะ นอนได้เลยแหละ แต่ว่าถ้ารอสักพักอะ มันจะแห้งไปเลยนะ แห้งเหมือนมันซึมเข้าไปแล้วอะ ไม่ต้องทาหนานะคะ เพราะว่ายังไงมันซึมเข้าหน้าอยู่แล้ว ไอ้ที่เราทาหนาๆคือเรากลัวมันไม่เข้าหน้าไง ไอ้พวกครีมอะ เนี่ย เดี๋ยวดู เนี่ยเห็นป่ะสิวมันยุบไปแล้วอะ เมื่อวานเอง เมื่อวานเนี่ยยังเป็นอยู่เลย มันลดรอย มันลดอักเสบไง แต่มันยังเหลือรอยก็ รอยตรงอื่นมันก็จางหมดแล้ว อ๋อมเป็นสิวง่าย อ๋อมก็ไปต้องไปกดแล้วมันก็เป็นรอยใช่ป่ะ แต่ตัวนี้ช่วยได้เยอะมากเลย ใช้อาทิตย์ละ2ครั้ง 2-3 ครั้ง อ๋อมใช้เนี่ยอาทิตย์เนี้ยครั้งที่3แหละ เพื่อ ใบหน้าที่สดใสของเรา ก็เพื่อนอ๋อมมันบอกต่อมาอ๋อมก็เลยอยากบอกเพราะว่ามันดีจริงๆ ถ้าใครสนใจก็ถามอ๋อมได้นะ แต่อ๋อมไม่ได้ขายอะ Zcret 1N Miracle Mask นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย